ชิเมตรมีชวนเป็นตนอยู่น้ำผู้เขาบายดี bye. พี่น้องปองปายมาสุกุสุคนตอนนี้เบาคำอยู่บ้านน้ำมนต์แนละพี่น้องเนาะพามาเบิ่งผู้ฝากกดไลค์กดติดตามเลยพี่น้องอย่าลืมกดให้แน่เด้อกดติดตามเบิ่งผู้บรรยากาศเนาะนงามสัมปดนย์เบิงบ้งเนี่ยน้ำกัน,นะนง นี่บรรยากาศงามๆบ้านเราผู้มีขนาพอ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn i อขอา้าวสารทับทิมกู้คู่นะพี่น้องคู้แลรอดินบาทแมู่น่าตกัตกตกตกนเน,นื้อบงนะคกันเยอะกู้คู่นั่นล้อมงมมีอยู่สู่คู้งามหรือจน้องอัน ก็ตตากนเอาด้่าู่น่ที่เด็กฝาเลยเห็นมยแค่แคู่่เลยทารตัวนอยู่ทางขาี่คือเรือติดคู่แล้ว อากาศกทีขึ้นหนาวๆเนาะมันอยู่อยู่พู่อากาศที่หนาวๆ่นางได้เสื้อสามซันกันังหนาวอยู่ี่รถเนาะมาเบิ้งกันด้ือเ็นผู้เ็นาบ้านนี้เรมาเบิ้กัน้อืกดไลค์กดแชร์ให้เน้ ทอดอะไรเดิมอดหืดทอดบัดเรทอดบัตรอดบห้างนีละกุหลี่พี่น้องเยจากอัสสมพันมามาเจอพี่น้องคุณคละพระคู่พระผ,า,ผาข้างนี้พระเขาข้างนั้นพระ้านห้มีผู้สังแหงผู้ั่งแหีผู้ชั่แหละ บ้านหลดเมืองบีระบุรีฮอดฮอดบ้านเลยตอนนี้ฮอดตลาดติดชุมเมืองวังบรรยากาศตลาดติดชุมเมืองวังอยู่เขาในรถเที่ยวหลายหลาย ทางดำีบรรยากาศโอ้เ oh, ล <c oughs> ็กน <us> uh, ้อยเขาขี่รถไฟฟ้าคุณดิทงหน้าเขาทงหน้าชิยูแคมพูและบานกระติดกระพู่ที่พามาเที่ยวส้มนะบรรยากาศแก ชิคึมคึมมาเนี้เนาะเดดกรบบะมีเนะ้องเ้ยม,มาสมธรรมชาตินะผู้นี่คือสายผู้จังแห่เนาะที่บ้านน้ำมนต์เมืองวิละทางผู้เขาคือสิมีสัตว์หลายเนาะ ทงให้ทงหน้าโอ้เขาง่ามเลยอยู่ทีมนนะึงน้อยง่ามผู้ก็ได้มีคือบานอีบานหนึ่งน้องเอ้ยนี่คือตีนผู้แล้วนี่มันนี้มาหอดตีนผู้ปูชูวงฮาซิเมร ชลมันต้นอยู่ชลมันต้นอยูวนตีนผู้ชล์ต้น,ตนบรรยากาศผู้บ่าผู้สูงห้องบานเลยผู้บ่าขบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ จะได้บ่พผาดิคลิปต่อไป